อย่าลืมขยับ เตรียมครับ เดี๋ยวคนมาเยอะๆแล้วก็ลืม
อันนี้คือที่ที่เราเทออกจากขวดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
กลัวลืม กลัวลืมว่าจะ มัน เห็นอยู่ขึ้นขึ้นกล้องนะ เรื่อง
ตรงนี้ต้องรอ
<laughs> ครับ เอ่อ น่า
จะทำ ทาปากก่อนบ่ค่ะ กำลังมือมันแถบเลย
ครับ อันนี้คือ
สำหรับน้ำปลาร้าสูตรผสมใบกัญชา ปลาโกตอง มันเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมถึงเกิดขึ้น แล้วก็เกิดขึ้นเมื่อไหร่ นั้นก็สืบเนื่องมาจากในช่วงประมาณ สองสาม ปีที่ผ่านมา มันก็มีกระแสในเรื่องของ การปลดล็อก กัญชาเพื่อที่จะให้กัญชานี้กลายเป็นกัญชาเสรี ก็คือปลดล็อกออกจากการเป็นพืชเสพติดนะครับ ทีนี้พอปลดล็อกแล้วเนี่ยก็เป็นที่ทราบกันดีว่าภูมิปัญญาของ ของคนไทยเราหรือคนทั่วๆไปโดยเฉพาะยิ่งในระดับ พี่น้องประชาชนในระดับท้องถิ่นในระดับพื้นที่ที่เราเรียกว่าชาวบ้านชาวบ้านเนี่ย รู้จักการนำ กัญชาเนี่ยมามาใช้ประโยชน์ทั้งในเรื่องของ การเพื่อสันทนาการแล้วก็เรื่องของการใช้ใน การทำเหมือนเป็นยารักษาโรคนะครับเนื่องจากว่าในอดีตในโบราณนั้น ยาปฏิชีวนะยาอะไรต่างๆก็ไม่ไม่มีอยู่แล้วล่ะก็ต้องอาศัยยาพื้นบ้านนี่กัญชาก็เป็นส่วนประกอบเป็นส่วนผสมหรือบางทีก็เป็นตัวยาหลักในการรักษาโรคพอเขาจะปลดล็อกเรื่องกัญชาให้เป็นกัญชาเสรี ก็เลยความรู้ต่างๆมันก็ถูกกระจายกันอย่างแพร่หลาย ผมเองตอนนั้นเกษียณอายุราชการจากการเป็นนายอำเภอมาใหม่ๆเลย ผมเกษียณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้ว มากลับมาที่ภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมิเนี่ยก็มาเป็นที่ปรึกษาของ อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดปัจจุบันท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์คือท่านใครกินน้ำฝนกินน้ำในโอ่งไหมลองน้ำไม่กินไหมก็ไม่มีนะฮะไม่ว่าคนรวยคนจนอะไรทั้งหลายซื้อน้ำขวดละห้าบาทเจ็ดบาทสิบบาทกินกันทั้งนั้นกินน้ำซื้อเหมือนกันนะครับรวยๆหน่อยอาจจะกินขวดละร้อยสองร้อยน้ำแร่อะไรก็ว่ากันไปแต่บนพื้นฐานนี่ทุกวันนี้ดื่มน้ำจากขวดกันหมดปลาร้าก็เหมือนกันครับ ปลาร้าเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยคนที่จะมาทำปลาร้าไปกินเองเนี่ยก็น้อยลงเพราะว่าลักษณะอาชีพมันก็เปลี่ยนไปเดิมเป็นเกษตรกรไปไร่ไปนาก็ไปไปทอดแหเอา ปลามาทำปลาร้าได้ทุกวันนี้ ก็ไม่ได้ค่อยได้ไปไร่ไปนาแล้วเนื่องจากว่าวิถีชีวิตของเกษตรกรเปลี่ยนไปผมก็เลยคิดว่าเออเนี่ยเขาผลิตน้ำปลาร้ามาเนี่ยเราขอเป็น เป็นเป็น เป็นยี่ห้อหนึ่งเป็นแบรนด์หนึ่งที่มีที่ยืนในในวงการน้ำปลาร้าก็แล้วกัน แล้วก็เลยเอานี่แหละเอากัญชาเนี่ยเขาเรารู้ว่ามันสามารถที่จะผสมใบกัญชาลงไปในน้ำปลาร้าได้เราก็เลยคิดสูตรร่วมกับโรงงานโรงงานนี้อยู่ที่อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดเขาทำหน้าที่เป็นโรงงานผลิตนะเขาไม่ได้ทำแบรนด์อะไรเลยนะแต่เขามีความรอบรู้ในเรื่องของการจัดการปลาร้าเราก็ไปเอาปลาร้าเข้ามาเขาก็จะมีปลาร้าอยู่ประมาณสี่สาห้าห้าเกรดนะห้าเกรดนี่คือห้ารสชาตินั่นแหละ นะครับเอาแบบนี้แบบนี้แบบนี้มันก็จะมีภาษาอีสานก็เรียกนงนงมากนงน้อยนะรสชาติพอดีรสชาติส้มตำ
อืม
รสชาติใส่แกงอะไรเงี้ยเขาก็จะเอามาเรียงเราให้เราไปทำนะอะไรเงี้ยเราก็มาแต่งรสกัน ชิมแล้วชิมอีกสามสี่รอบหลังจากที่เราแต่งรสกันจะใช้เวลานานพอสมควรจนกระทั่งในที่สุดเราก็ได้สูตรที่เราสามารถตกลงกับทางโรงงานได้ว่าสูตรนี้นะผมขอให้คุณขอ อนุญาตผลิตจากอย.ให้หน่อยเพราะมันต้องผสมใบกัญชา นะเพราะอะไรก็ตามที่ผสมใบกัญชาลงไปอย.จะเป็นคนอนุญาตก็ขออนุญาตไปที่ไปที่อย.จนกระทั่งในที่สุดเราก็ได้น้ำปลาร้า ปรุงรสสูตรผสมใบกัญชาตรากัวตองขึ้นมาเมื่อต้นปีนี้เองฮะต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่เองหลังจากที่เราขอมาตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ออกมาตอนต้นปีถามว่า ในเรื่องของการตอบรับนี้ดีไหม อย่าลืมนะครับว่าน้ำปลาร้าพื้นๆน้ำปลาร้าธรรมดาที่เขาทำการตลาดมาก่อนเนี่ยหลายยี่ห้อมีแหล่งผลิตของตัวเองหลายยี่ห้อทำแบรนด์มานาน แต่มันยังไม่มียี่ห้อไหนที่ ผสมใบกัญชาซึ่งมันมีต้นทุนที่เพิ่มขึ้น จนกระทั่งมีอีกยี่ห้อหนึ่งที่ที่ผมเล่าไปเมื่อตอนต้นเนี่ยว่าเขาทำออกมาก่อนเราสักนิดหนึ่งนะฮะแต่ไม่เป็นไรทำก่อนทำหลังไม่เป็นไรนะนะ เชื่อไหมครับว่าน้ำปลาร้าเนี่ยบางยี่ห้อนะบางคนเนี่ยทำแล้วขายในตำบลอำเภอของของตัวคนเดียวพอเลยไม่ต้องไปขายที่อื่นขายเฉพาะบ้านตัวเองเพราะว่า ต้นทุน เอ่อมีเท่าไหร่ใส่ลงไปแล้วเนี่ยยังไงก็พอขายได้หมดเพราะเนื่องจากว่าปลาร้าเป็นสิ่งที่เก็บไว้ได้นานนะค่อยๆทยอยขายกันไปก็ได้ อ่าส่วนใหญ่ก็จะจะเรียกว่าเสี่ยงกับการขาดทุนเนี่ยน้อยหน่อยเพราะเป็นสินค้าวัฒนธรรมนะครับกินเองใช้เอง เอ่อทีนี้พอผมผลิตน้ำปลาร้าไปผมเองก็ก็เนื่องจากว่าผมเป็นข้าราชการที่เกษียณอายุ ตอนแรกเนี่ยพอเราเอาน้ำปลาร้าไปขายเนี่ยเอ่อก็อาศัยคนที่เคยรู้จักคุ้นเคยที่เขาเป็นพ่อค้าบ้างที่เขาเปิดร้านค้าชุมชนบ้างอะไรทั้งหลายที่เขาทำธุรกิจพวกนี้เราก็อาศัย connection แล้วก็ด้วยความมีชื่อเสียงของเราในสมัยที่เป็นนายอำเภอได้ทำหน้าที่มาในในระดับพื้นที่ในคุ้นเคยกับพี่น้องประชาชนรู้จักคนโน้นคนนี้ใน connection ต่างๆนะครับก็เรียกว่าก็อาศัยบุญเก่าในส่วนนั้นน่ะ มาช่วยในการเปิดตลาดแต่ผมดูไปแล้วเนี่ย การตลาดในลักษณะนี้เนี่ยมันไม่ยั่งยืนมันต้องไป go ไป go inter ซึ่งผมคิดว่า go inter เนี่ยมันก็มีวิธีวิธีเลือกวิธีคิดได้หลายรูปแบบ เพราะบางคนนี่ก็ทำทำโดยการสร้างแบรนด์ไปเลยอย่างเช่นตอนนี้เพื่อนผมที่ทำมาก่อนเจ้าแรกนี่อินทรีอีสานเนี่ยอันนี้บอกชื่อไปเลยก็ได้ที่เป็นเจ้าแรกปลาร้ากัญชาเจ้าแรกตอนนี้เขาก็ทำแบรนด์ในอีกระดับหนึ่งอีกเลเวลหนึ่ง ซึ่งผมเองคิดว่า เอ่อด้วยศักยภาพตัวผมเองเนี่ยยังไปไม่ถึงผมก็เลยคิดว่าเรา think global คิดใหญ่ๆไม่ได้แต่ให้ act local ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะปลาร้าของผมเนี่ยแทนที่ผมจะไป จะไปโฆษณาจะไปบอกเขาว่ามันมีอย่างนั้นอย่างเงี้ย ผมจะทำได้ยังไงนะ เขาจะเอาจะเอาเราจะเอาอะไรไปยืนยันพิสูจน์ก็เลยเนี่ยเลยเลยเลยเกิดสิ่งหนึ่งที่ปรากฏอยู่ริมถนนสายสุวรรณภูมิเกษตรวิสัยสายเอ่อสองศูนย์สองนี่นะครับก็ห่างจากตัวอำเภอสุวรรณภูมิมาสองกิโลก็เกิดร้านไก่ย่างโกตอง เพราะผมจะได้นำเอา น้ำปลาร้าสูตรเอ่อน้ำปลาร้าปรุงรสสูตรผสมใบกัญชาเนี่ยมาใช้ในร้านรวมทั้งมาใช้ในการหมักไก่ย่างโกตองซึ่ง เราอาศัยไก่ย่างเขาเรียกที่เราเรียกกันทั่วๆไปว่าไก่เขาสวนกวางเนี่ยนะครับมาหมักในสูตรของเราแล้วก็ย่างขาย นะมันก็จะเป็นการทำให้คนเนี่ยได้เข้าใจได้รู้ว่าอ๋อผลิตภัณฑ์ที่มันมีส่วนผสมของใบกัญชาเนี่ยมันสามารถนำมาปรุงอาหารได้หลายอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารที่เป็นอาหารสไตล์ส้มตำยำนัวอะไรทั้งหลายนี่นะครับรวมทั้งไก่ย่างนี่ก็เลยเกิดร้านไก่ย่างโกตองขึ้นมา ทำควบคู่กันไปเพื่อที่จะให้การ act local ของเราอยู่เนี่ยอยู่กับพื้นที่สร้างฐานให้มันยั่งยืนนะใช้เวลานะเพื่อที่จะผลักดันตัวแบรนด์น้ำปลาร้าปรุงรสสูตรผสมใบกัญชาตัวนี้ให้มันเป็นที่รู้จักทั่วถึงในระดับท้องถิ่นแต่ผมเชื่อว่า กัญชามันมีความหลากหลายโดยเฉพาะยิ่งมันมีสรรพคุณทางยาแล้วเชื่ออย่างหนึ่งนะครับว่า ถ้ารัฐบาลหรือถ้าภาครัฐดีกว่าไม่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 ฝากไว้กับรัฐบาลแล้วเรียกภาครัฐ ซึ่งอาจจะหมายถึงราชการรวมกับเอกชน ผนึกกำลังเนี่ย เปิดตลาดกัญชาให้กว้างไกลไปทั่วโลก สร้างว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นดินแดนแห่งกัญชาคุณภาพ เป็นประเทศที่คุณเข้ามาในพื้นที่แห่งนี้ คุณจะได้ศึกษาได้เรียนรู้ แล้วคุณยังได้เจอผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับกัญชาอีกมากมาย น้ำน้ำปลาร้า ปรุงรสสูตรผสมใบกัญชาตาโกตองนี้ใช่ไหมครับ น้ำปลาร้าปรุงรสสูตรผสมใบกัญชาตาโกตองเนี่ยผมสร้างขึ้นมา ร่วมกับทีมงานเนี่ยมีเนี่ยเดินเดินอยู่แถวนี้แหละเจ้าโด่งเป็นคนที่เป็น ตัวตั้งตัวตี ประสานงานจนกระทั่งทำสินค้าตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยผมขายปลีกอยู่ในราคาขายปลีกในท้องตลาดจะแพงหน่อย เออก็เหมือนเหมือนกันกับเพื่อนที่ผมทำนี่แหละนะยกเว้นว่าเขาจะไป drop ราคาลงมาเพื่อที่จะสู้กับกระแสที่มันแรงแต่ว่าคนนั้นก็ทำคนนี้ก็ทำแต่ผมยังยืนหยัดอยู่ในราคาที่ขายปลีกอยู่อยู่ที่ขวดละสี่สิบถึงสี่สิบห้าบาทแล้วแต่ว่าพ่อค้าปลีกของผมคนไหนเขาจะพอใจกำไรขวดละเท่าไหร่นะครับแต่ จากต้นทางเนี่ยที่ขายที่หน้าร้านผมนี่ผมขายโหลยกโหลนะครับโหลละ สี่ร้อยยี่สิบบาทนะเพื่อที่จะให้รู้ว่ามาถึงจุดที่มันเป็น original เนี่ยนะครับ จุดเริ่มต้นของน้ำปลาร้าปรุงรสสูตรผสมใบกัญชาตาโกตองเนี่ยจุดเริ่มต้นมันอยู่ที่นี่ถ้าอยากได้จากที่นี่ไปโดยตรงมารับที่นี่ได้เลยนี่ราคาโหลละ สี่ร้อยยี่สิบบาทแต่ราคาของผมที่ส่งกับเอเย่นก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งเพื่อให้เอเย่นเอาไป drop ลงร้านค้าปลีกได้โหลละสี่ร้อยยี่สิบเหมือนกันแล้วก็ร้านค้าปลีกเขาก็จะไปสร้างกำไรตัวละห้าบาทสิบบาทก็เป็น เป็นเรื่องของร้านค้าปลีกครับตอนนี้ยังไม่ได้มีสายส่งที่แน่นอนเอ่อยังไม่ได้มี คนมาจัดการในเรื่องระบบการขายส่งซึ่งผมเอง ในอนาคตหลังจากผมสร้างแบรนด์ ร้านไก่ย่างโกตองตรงนี้ คิดว่าทำปลาร้าโกตองนี้ให้มีตัวตนให้มีที่ตั้ง ตอนนี้ความพยายามอย่างหนึ่งก็คือทำน้ำปลาร้าปรุงรสสูตรผสมใบกัญชาตาโกตองเนี่ยให้มีตัวตนขึ้นมาก่อนให้ปรากฏก่อนว่าอ๋อเขามีร้านอยู่ตรงนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าผมทำตรงนี้สำเร็จนั้นคิดว่าในระบบการกระจายและขนส่งสินค้าตัวนี้ก็คงจะเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปแบบ อาจจะไปอยู่ตามร้านค้าปลีกอาจจะไปอยู่ในร้านเขาเรียกว่าร้านโชห่วยนะซึ่งจะเป็นร้านโชห่วยของทุนใหญ่ทุนเล็กก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วแต่เรื่องของการ กระจายสินค้าแล้วก็เรื่องของการตลาดต่อไปในอนาคตครับ
ตอนนี้ พอกับความต้องการไหมครับ
ถามว่าตอนนี้พอกับความต้องการไหมตอนนี้ตลาดเป็นของผู้ซื้อ นะครับ ตลาดเป็นระยะนี้ตลาดเป็นของผู้ซื้อก็คือเนื่องจากมันมีแบรนด์ทะลักออกมาเยอะแยะแล้วก็อีกอย่างนึงมันเป็น local brand สามารถที่จะสร้างเป็น local brand อย่าลืมนะครับน้ำปลาร้าในประเทศไทยเนี่ยมี มีแหล่งผลิตหมายถึงว่าภูมิปัญญาของชาวบ้านเนี่ย มีเป็นร้อยๆพันๆแห่งเพราะฉะนั้นเนี่ยรสชาติของน้ำปลาร้าที่กินแต่ละแห่งไม่เหมือนกันครับ
ครับ
ไม่เหมือนกัน อ่า ผู้บริโภคที่อย่างที่ผมเคยพูดตั้งแต่ต้นบางยี่ห้อนี่ขายอยู่อำเภอเดียวขายอยู่สองอำเภอของผมตอนนี้ขาย ที่ร้อยเอ็ดกับศรีสะเกษนะครับเนื่องจากเรามี connection อยู่ที่สองที่ตอนนี้สำหรับน้ำปลาร้า ที่ผสมใบกัญชาเนี่ยทุกยี่ห้อทุกแบรนด์ที่ผลิตมาต้องขออนุญาตต่ออย ต้องระบุส่วนผสมไปด้วยว่าคือ สาร ที่ได้จากกัญชาเนี่ยจะต้อง ปนอยู่ในอาหารได้ไม่เกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เขาก็ต้องตรวจตามนั้นแล้วก็เราก็ต้องใส่ตามนั้นเมื่อไหร่เราแอบใส่เกินไปก็ผิดกฎหมาย
ครับ
ในขณะเดียวกันเราก็ต้องมีข้อมูลว่ามันมีส่วนประกอบอย่างอื่นไหมมีน้ำตาลเท่าไหร่มีน้ำกระเทียมดองไหมมีผงชูรสไหม น้ำปลาร้าแท้ๆมีกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยพวกนี้ต้องระบุในในฉลากตามข้อกำหนดของอย.เพราะอย. ได้กำหนดเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคแหละเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคว่าเอ่อถ้าใส่ตรงนี้เข้าไปมากเกินไปแน่นอนบางคนที่แพ้กัญชาอยู่แล้วกินในปริมาณที่มันมากเกินก็จะเกิดการแพ้อย่างรุนแรงนะซึ่งมันก็จะเป็นอันตรายได้
ครับ
ครับ